เตือนภาคใต้นะคะยังต้องเฝ้าระวังเรื่องของฝนตกหนักไปจนถึงวันที่ สามสิบ พฤศจิกายนนี้ โดยเฉพาะ แปด จังหวัดที่ยังมีโอกาสเสี่ยงเกิดน้ำป่าไหลหลากและดินโคลนถล่มค่ะ
สำหรับสถานการณ์น้ำในลุ่มน้ำบางนาราบริเวณตันหยงมัดอำเภอระแงะจังหวัดนราธิวาสช่วงเย็นของวันที่ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายนใกล้วิกฤตแล้วค่ะโดยน้ำต่ำกว่าตลิ่งเพียง เจ็ดสิบห้า เซนติเมตรเพราะว่าในพื้นที่ยังคงมีฝนตกลงมาอย่างต่อเนื่องส่วนลุ่มน้ำสายบุรีและลุ่มน้ำโกลกระดับน้ำยังอยู่ในเกณฑ์ปกติโดยโครงการชลประทานนราธิวาสแจ้งเตือนให้ผู้ที่อาศัยบริเวณริมคลองตันหยงมัดในพื้นที่อำเภอระแงะอำเภอเมืองนราธิวาสและอำเภอยี่งอให้เฝ้าระวังสถานการณ์น้ำอย่างใกล้ชิดด้านสปช.เปิดเผยนะคะว่าพื้นที่ภาคใต้ยังมีฝนตกต่อเนื่องไปจนถึงวันพรุ่งนี้ ยี่สิบหก พฤศจิกายนต้องแจ้งเตือนพื้นที่เสี่ยงดินถล่มน้ำป่าไหลหลากในพื้นที่ แปด จังหวัดได้แก่ชุมพร สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช พัทลุง สงขลา ยะลา ปัต